เปิดชีวิตทายาทตลาดย่านรังสิตใครจะคิดว่าเป็นของพระเอกแถวหน้าคนนี้ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน จนความสามารถพาขึ้นแท่นระดับพระเอกแถวหน้าสำหรับเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ติละพรพัฒน์หวานใจสุดหล่อของนางเอกสาววิว วรรณรทที่นับวันความหวานของทั้งคู่ทวีคูณ แถมยังเสมอต้นเสมอปลายมีโมเมนต์น่ารักๆออกสื่อให้ได้เห็นกันตลอด แต่เพราะช่วงนี้ปัญหาโควิด-19 ระบาดหนักทำให้ทั้งคู่ต้องห่างกัน อีกทั้งช่วงนี้ธุรกิจของครอบครัวหนุ่มเจษที่บริหารตลาดพรพัฒน์ ตลาดใหญ่ย่านรังสิตกำลังเจอกับปัญหาพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยหนุ่มเจษ เปิดเผยว่าช่วงนี้ที่บ้านก็ประสบพบเจอปัญหาอยู่ ไม่มีรายได้เข้ามาเยอะเหมือนเมื่อก่อน โดยเราเลือกที่จะไม่เก็บค่าเช่าตลาดเพื่อช่วยพ่อค้าแม่ค้า แต่ตลาดก็ยังไม่เงียบเหงาเรามีลูกค้าประจำอยู่แล้ว เพราะเราเป็นตลาดขายส่งคนมาซื้อจะเป็นร้านอาหารเดิม ไม้ยมกที่มาซื้อตอนเช้ามืด ส่วนช่วงนี้หนุ่มเจษเองก็ได้รับผลกระทบงานในวงการเป็นหลักเพราะจะออกกองไปถ่ายละครก็ไม่ได้ แต่ก็เข้าใจในสถานการณ์นี้ดี